สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรายการเด็กติดดาว รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาดูความรู้ความสามารถของน้องๆ ที่กล้าโชว์ กล้าแสดง กล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านสันติคาม ซึ่งน้องๆที่นี่เขามีความรู้ความสามารถในการเพาะเห็ดแปรรูปนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นอย่ารอช้าไปตามหาน้องๆคนเก่งกันเลยดีกว่าค่ะ
สุจริตสวัสดีครับ พวกเราชุมแพนชุมนุมการเพาะเห็ด ดีใจครับ ที่ได้ทำเห็ดครับ รดน้ำเช้าเย็น
ดูเห็ดว่ามันโตพอประมาณหรือยัง ค่อยเก็บ
ถ้าเห็ดมันเป็นดอกบานๆก็คือเก็บได้ครับ แต่ถ้าเห็ดหุบๆเก็บยังไม่ได้ครับ เต็มฝักบัวครับ ก็รด ทีละ3ครับ แถวละ3ถัง ครับ อยากพาเพื่อนๆมาทำนะครับ ได้ต้นทุนดี มีกำไรสามารถนำไปกินได้ มีประโยชน์แข็งแรงครับ
สุจริตสวัสดีค่ะ พวกเราชุมนุมเพาะเห็ดของโรงเรียนบ้านสันติคาม สังกัดเขต
พื้นที่
การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต3โดยมีคุณครูที่ปรึกษาคือนายมานนท์รู้ทั่วลำ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำแหนมเห็ดค่ะ จะนำเห็ดมาตัด ตูดเห็ดก่อนนะคะ แล้วก็เอามาฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็นำมานึ่งนะคะ แล้วพอนึ่งเสร็จก็จะมาบีบน้ำ แล้วก็จะเอาไป คลุกกันกับ ส่วนผสมที่ทำไว้ค่ะ เพราะว่าทำกินเองได้ด้วย แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทาน หรือนำไปขายได้รายได้ ก็จะมีเป็นชั่วโมงสุดท้ายของเวลาเรียนนะคะ ชั่วโมงสุดท้ายจะเป็นชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ ก็ลงมาเข้าชุมนุม ประโยชน์ของเห็ดนะคะ จะทำเป็นแหนมเห็ดได้ ทำเป็นอาหารต่างๆ เช่น ชุมนุมของคุณครูผู้ฝึกสอนอีกคุณครูหนึ่งนะคะ ก็จะ มาเข้าชุมนุมแปรรูป อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้เข้ามาทำเห็ดเพื่อได้หารายได้ให้กับตัวเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิริยาสมแดง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านสันติคามค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากชุมนุมแปรรูปอาหารค่ะ วันนี้หนูมาทำเห็ดสามรสค่ะ เห็ดค่ะ สามารถมันเป็นผักค่ะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่าย แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยค่ะ แล้วมันเห็ดนะคะ ก็เหมือนพวกเนื้อปลาเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาทำอาหารให้กินเล่นได้ค่ะ รสชาติเหมือนพวกเนื้อหมูค่ะ สามารถแทนได้แล้วก็ทำให้เราไม่มีไขมันแข็งแรงด้วยค่ะ อันดับแรกค่ะ แล้วก็นำเห็ดนางฟ้าค่ะ ไปล้างน้ำแล้วก็ตัดขั้วมันออกค่ะ แล้วก็มาฉีกเป็นเส้นๆนำไปตากแดดประมาณ2แดดค่ะ ถ้าเห็ดมันแห้งแล้วตั้งน้ำมันค่ะ ใช้ไฟประมาณปานกลางค่ะนำเห็ดลงไปทอดค่ะ แล้วก็ถ้าเห็ดแห้งดีนะคะ เห็ดก็จะสุกง่ายฟูแล้วก็กรอบค่ะ และถ้าเห็ดมัน <laughs> แห้งค่ะ แล้วก็ต้องดูแบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ แล้วเราก็ นำอันนี้ไปพักค่ะนำเห็ดไปพักแล้วก็เรามาทำน้ำเชื่อมค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามจำนวนที่เราต้องการค่ะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เคี่ยวอีกค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เคี่ยวให้มันเข้ากันและชิมรสค่ะ ถ้าได้รสที่เราต้องการ แล้วก็นำเห็ดลงไปคลุกเลยค่ะ หนูก็จะนำเห็ดนะคะ หนูจะเอาวิชาตรงนี้นะคะ ไปเผยแพร่ให้ทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนอยากได้หนูก็จะนำไปเผยแพร่ให้ทุกคน เพื่อสามารถสร้างอาชีพให้ได้ค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้มาซื้อค่ะ มันเพราะว่ามัน ถูกหลักสุขอนามัยและหาซื้อได้ง่ายไม่แพงด้วยค่ะ
เห็นความใส่ใจในการดูแลการเพาะเห็ดแล้ว แต่ละขั้นตอนช่างมีความละเอียดละอ่อน ใส่ใจทุกขั้นตอนกันเลยนะคะ เห็นแล้วน่าชื่นชมจริงๆค่ะ แต่ว่าน้องๆจะทำได้อย่างไรกันนั้น มีขั้นตอนอย่างไร คงต้องไปถามผู้ให้วิชาการเพาะเห็ดกันดีกว่าค่ะ
สุจริตสวัสดีครับผมนายมานนท์รู้ทั่วลำนะครับตำแหน่งครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านสันติคามนะครับก็ได้รับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับก็ได้รับผิดชอบเรื่อง การเพาะเห็ดนางฟ้าในโรงเรียนนะครับก็ได้ รับผิดชอบชุมนุม มีจำนวนสมาชิกชุมนุมก็เด็กทั้งหมดก็31คนครับก็แบ่งหน้าที่ต่างๆเรามีความรู้สึกดีนะครับที่เราได้สอนเด็กได้เรียนรู้การใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์และก็ มีรายได้ ในการทำงานด้วยครับในเวลาเรียนช่วงเวลาเรียนแล้วก็ยังได้จัดกิจกรรมหลังจากการ ตลาดนัด อวดดีสันติคามเด็กอวดดีนะครับก็ได้จัดไว้ช่วง สัปดาห์ที่27ที่ผ่านมาแล้วครับ ก็ผลตอบรับจากผู้ปกครองในชุมชนของเรานะครับก็อยากให้จัดอีกเพราะว่า ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากเด็กๆไป แล้วก็โดยเฉพาะที่พวกผมได้รับผิดชอบก็คือชุมนุมของเด็กของเราก็มีการเพาะเห็ด มีเห็ดนางฟ้านะครับก็ ขายในกิโลละ80 บาทถ้ายังขายไม่หมดเราก็ยังมาต่อยอดด้วยการทำ อาหารแปรรูปโดยที่ชุมนุมของผมก็ได้รับผิดชอบก็เป็นการทำแหนมเห็ดเด็กๆนะครับชอบมากได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติจริงได้เรียนรู้จริงได้รู้จักต้นทุนกำไรการหารายรับรายจ่ายของเราแล้วก็ยัง เพิ่มรายได้ของตัวเองได้นะครับก็หลังจากที่กับการที่เด็กๆได้ทำกิจกรรม ของเราในครั้งนี้ครับ ครับก็ขอฝากถึงเยาวชนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านสันติคามเองหรือว่าจะเป็นโรงเรียนไหนอื่นหรือว่าเป็นศิษย์เก่าที่เรามีความสนใจนะครับอยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับก็คือการทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือการเพาะเห็ดการหารายได้เพิ่มขึ้น ก็ติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านสันติคามนะครับติดต่อคุณครูผอ.เลยก็ได้หรือว่าติดต่อผมเองเลยก็ได้ผู้รับผิดชอบ ในกิจกรรม เพาะเห็ดครับจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในระหว่างเรียนนะครับ
การเพาะเห็ดของน้องๆที่ทำกันนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำกันได้ออกมาดีทีเดียวนะคะ และน้องๆจะมีการต่อยอด และได้รับการสนับสนุนอย่างไรกันบ้าง เราไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติคามกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านสันติคามนะคะโรงเรียนบ้านสันติคามของเราได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และการศึกษาเพื่อการมีงานทำซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและก็นโยบายของจังหวัดชลบุรีค่ะในโรงเรียนของเรานั้นนะคะจัดกิจกรรมหลากหลายนะคะให้เด็กๆได้เลือกเรียนนะคะตามความสนใจนะคะจะเป็นในเรื่องของชุมนุมเพื่อการมีงานทำหรือชุมนุมเพื่อนันทนาการอื่นๆรวมทั้งชุมนุมที่ส่งเสริมการเรียนการสอนนะคะในทุกวันชั่วโมงสุดท้ายนะคะของทุกวันนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้การทำกิจกรรมต่างๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะอย่างตัวอย่างที่เราได้นำเสนอวันนี้จะเป็นในเรื่องของชุมนุมเพาะเห็ดนะคะเมื่อเรามีเห็ดเยอะๆเนี่ยนะคะตลาดที่เราจะจำหน่ายนะคะนอกจากผู้ปกครองของเด็กแล้วเนี่ยอาจจะเบื่อนะคะในการซื้อเห็ดเราจึงมีการต่อยอดโดยการทำเป็นแหนมเห็ดนะคะจากนั้นเราก็มีชุมนุมแปรรูปอาหารเพื่อมารองรับผลิตภัณฑ์เห็ดโดยการทำเป็นเห็ดสามรสขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราต่อยอดจากชุมนุมเพาะเห็ดมาเป็น ในเรื่องของการแปรรูปอาหารนะคะแต่นอกจากชุมนุมเพาะเห็ดแล้วเนี่ยโรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมอื่นๆนะคะอย่างเช่นกิจกรรม1ห้องเรียน1ผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งเด็กทุกห้องเรียนจะรู้จักการผลิตอาหารเพื่อมาจำหน่ายหรือทำงานฝีมืออย่างเงี้ยนะคะเพื่อจำหน่ายซึ่งเด็กๆจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะรู้จักแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตนะคะรู้จักการทำมาหากินรู้จักกำไรต้นทุนกำไรนะคะเรียนรู้ที่จะ ช่วยพ่อแม่นะคะในปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะนอกจากเรียนแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้อีกอย่างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของงานฝีมือหรือเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์นะคะซึ่งในโรงเรียนของเราเนี่ยมีให้ทุกประเภทเลยค่ะให้เด็กได้เลือกเรียนตามความสนใจแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเด็กๆอื่นๆนะคะว่าเราสามารถทำกิจกรรมดีๆได้ในหลากหลายประเภทตามความถนัดความสนใจของเราเองเลยค่ะไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปเสียประโยชน์เพื่อการเล่นเกมหรือไปทำสิ่งไร้ประโยชน์นะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้น้องๆมีอาชีพติดตัวในอนาคตได้เรียนรู้ผ่านการลงมือกระทำค่ะ
เห็นความตั้งใจของน้องๆที่รักการเพาะเห็ดแล้ว ต้องขอชื่นชมน้องๆโรงเรียนบ้านสันติคามแห่งนี้นะคะ ขอให้เราตั้งใจทำสิ่งที่ใช่แล้ว พยายามฝึกฝน เชื่อว่าทุกคนต้องไปถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจไว้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้รายการเด็กติดดาวหมดเวลาแล้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ